ตรงคาสิโนเหรอคะ
ใช่ครับ
สองตีจริงด้วย
มันน่าจะถึง
มันลงก่อนนะ โอ๊ยทำไมหนูต้องไปทางนู้น
ข้างล่างตัวหนึ่ง เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่างอีกตัวพี่วัน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
โคตรเอา
เออดูดิมึงรู้จักปะ wannyypink อ่ะไอสัตว์รู้จักหรือเปล่า ไม่รู้จักก็รู้จักเอาไว้นะ
โคตรโหดเอาดี
ทำไมเอาทำไมไปก้าวร้าวใส่เขาอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวเขามาลุมเกลียดพี่นะ
เฮ้ยไม่มีใครเกลียดพี่หรอกเกลียดพวกผมนี่แหละ ใครจะไปเกลียดพี่วันวะไม่มีหรอก
มีดีก็เราไปบอกว่ารู้จักเปล่า
ไงหน่อยเลยเป็นไงเป็นไงอ่ะ
ไม่ผม
นี่ไงรู้จักแล้วพี่วัน
ใครมีพี่วันวะ
ไอ้ลองมันอยู่ตรงหน้าต่างลอง
กูค้ำเองโนต
มาแล้วพี่ข้างหน้า
เออกูค้ำเอง
แล้วพี่ผมชุบแล้วนะ ผมต้องการ
โถ่เหี้ยน็อกไปสองละ
เออโดนอีก
สวยก็มาดิรู้จักหรือเปล่าเคอร์ สามหนึ่งศูนย์เจ็ดอะรู้จักหรือเปล่า
เออไม่รู้จักแน่วะ
เออ
เบาเบาๆค่ะเบาๆค่ะ
ไม่ผมไม่ได้ด่าผมแค่ถามรู้จักหรือเปล่าฮะรู้จักเปล่า
ไม่รู้จักใครวะ
เออถ้าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรถามดูเฉย